สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ พามาดูการตัดรากของแอสโตรทิ้งไว้แล้ว วางไว้บนแผงไข่นะคะ จากเมื่อก่อนที่เคยวางไว้เฉยๆ ก็มีการทดลองเอามาวางบนแผงไข่นะ กลุ่มนี้วางไว้ได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ แค่ประมาณ10วัน 10 วันนะเพื่อนๆ เดี๋ยว มาดูหลังจากที่แกะออกจากกระถางแล้วก็ผึ่ง นะคะผึ่งไว้ประมาณ10วัน เริ่มมีรากงอกออกมาแล้วก็เลยเอามาโชว์เพื่อนๆหน่อย นี่เห็นไหม ก็ตัวนี้จะเป็น F มาพร้อมกระถางนะคะ แล้วก็ จะเอามาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเอง เข้าโรงเรือนใหม่ก็คือไม่ได้ F มาเฉพาะหัวนะ เห็นไหมว่าจะมีรากงอก นี่มาดูแผงนี้ ประมาณ10วันไม่เกิน10 20วันนะ นี่เห็นไหมรากจะเริ่มมา นี่นะคะ หัวไม้ดูต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆก็เริ่มมีบ้างนะคะ เราจะ รอให้เขายาวกว่านี้หน่อย เพราะว่าเรายังไม่มีเวลาปลูกนะคะ ยังมีต้นไม้อีก หลายประเภทที่ เรายังต้องจัดการเอง มี ออกอาการ ถ้าออกอาการแบบนี้ก็จะ แยกออกเลยนะคะ จะไม่เอา เข้าโรงเรือน แต่เราก็จะวางไว้ก่อน ตอนปลูกเราก็จะมาสังเกตกันอีกทีนึงอันนี้ เอฟมา ปล่อยเลยนะว่าจะกราฟตัวนี้ว่าจะกราฟนะคามิเน่ นะคะ เราปล่อย เดี๋ยว ดูเจ้าตัวนี้ ก็วางไว้ได้ประมาณ10วันเหมือนกัน เห็นไหม รากเริ่มมา เดี๋ยวดูขนนก ขนนกก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ รอให้เขายาวกว่านี้ก่อนอีกสัก10 วัน เพราะว่าเรา ปลูกไปก็ยังไม่มีที่วางนะโรงเรือนแน่นมาก ต้องเคลียร์ไม้ออกก่อน เนี่ยค่ะ รากมาแล้วนะ เห็นไหม ขาวๆนะคะ เห็นไหม ลงปลูกได้เลย แต่ถ้าบรรยากาศแบบนี้ที่ฝนตกทั้งวันแล้วก็ยังดูชื้นๆอยู่ก็ แนะนำให้เป็นดินที่ โป่งหน่อยนะคะ แบบเน้นภูเขาไฟ หินภูเขาไฟหน่อย หินภูเขาไฟเบอร์00หน่อย ถ้าเป็นแอสโตจะไม่ค่อยโรย จะไม่ค่อยเอาหินกรวดโรยหน้าเขานะคะ เพราะว่า มันจะระบายความชื้นไม่ค่อยดีที่สวนตอนนี้ก็คือปลูก ใต้สแลนแต่ว่า ตากฝนนะคะ ก็เลยต้องการให้ระบายน้ำดีหน่อย อันนี้เป็นของแถมนะคะ ตัวนี้เป็น หางลิง ที่ ได้มาแบบพี่เขาแถมมาแล้วลากออกยากมาก ก็เลยกะว่าจะหั่นกราฟนะคะ นี่เห็นไหม หยิบมาดูแบบนี้ก็ รู้สึก ปลาบปลื้มค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ เอาไปลองปรับใช้กันนะคะ เทคนิคดีๆแบบนี้แล้ว เวลาเราตัด ไม้ รอให้รากมันมา เราควรที่จะวางเขาหงายขึ้นแบบนี้นะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเสียทรงนะคะ นี่ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆ ฝากเพื่อนๆ เอาไว้ไปทำตาม นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดรับชม ค่ะ เดี๋ยวทางสวนก็จะมีการจัดทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆดูตลอดเลยนะคะ ทริคเล็กๆน้อยๆเอามาแบ่งปันกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ